กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมนายฐากร ตัณฑสิทธิ์ บัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยครับ ขออนุญาตนะครับท่านประธานครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต ชื่นชมนะครับทางท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ท่านกรรมการตลอดจนทางเลขาธิการ ที่มาร่วมชี้แจงในวันนี้นะครับต้องบอกว่าฟังรายงานของท่านที่ท่านนำเสนอเมื่อสักครู่ ผมก็มีความชื่นชมนะครับในการทำงานของท่าน แต่ที่ผมอยากจะนำเรียนเสนอ ทางท่านประธานผ่านไปยังท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วก็ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ คือผมดูในรายงานผลการดำเนินงานนะครับก็ต้องเรียนบอกว่า อยากจะให้ท่าน ดูในรายละเอียดตรงที่ผลการดำเนินงานนะครับนิดหนึ่งนะครับ ในประเด็นแรกนะครับก็คือ ในกรณีที่บทบัญญัติ กรณีบทบัญญัติแห่งกฎหมาย มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรานะครับผมเข้าใจว่าคงเป็นรัฐธรรมนูญในมาตรา 230 นะครับเพราะว่าท่านไปอ่านในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับก็คงตรงกัน ในรัฐธรรมนูญมาตรา 230 นะครับ ท่านเขียนบอกว่า ได้รับเรื่องร้องเรียน จำนวนทั้งสิ้น 34 เรื่อง เสนอเรื่อง ต่อศาลรัฐธรรมนูญไปจำนวน1เรื่องนะครับยุติการพิจารณา 33 เรื่อง อยากจะให้ท่านเปิดเผยได้ไหมครับตรงนี้ผมพยายามเปิดดูนะครับว่า 33 เรื่องที่ยุติไปเนี่ยมันยุติในลักษณะไหน เพราะว่าเราอยากจะรู้ข้อเท็จจริงนะครับว่า ในกรณีที่ยุติเรื่องเนี่ยมีใครมาร้องเรียนบ้างร้องเรียนแล้วเป็นยังไงกระบวนการในการทำเป็นยังไงคืออยากจะอ่านในรายละเอียดนะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าท่านทำงานมาดีแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะทราบในรายละเอียดนะครับ ในประเด็นที่2ครับเช่นกันครับท่านประธานครับ ในกรณีที่กฎ คำสั่ง หรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายซึ่งในกรณีนี้นะครับเข้าใจว่าในกรณีที่จะต้องขึ้นศาลรัฐธรรมนูญท่านก็จะต้องนำเสนอต่อศาลรัฐธรรมนูญในกรณีที่จะต้องขึ้นศาลปกครองก็จะต้องเสนอต่อศาลปกครองในการที่จะพิจารณาว่ากฎหรือคำสั่งหรือกฎหมายต่างๆขัดหรือแย้งกับศาลกับ รัฐธรรมนูญหรือ กฎ ขัดหรือแย้งกับคำสั่งของศาลปกครองต่างๆหรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็เรียนว่า เรื่องที่ได้รับร้องเรียนในปี 2565 มี 46 เรื่อง นำไปสู่การพิจารณาของศาลปกครอง 3 เรื่อง ยุติไป 43 เรื่อง ตรงนี้ก็อยากทราบรายละเอียดเช่นกันครับว่า 43 เรื่องเนี่ยที่ยุติไปเนี่ยมันคือยังไง อีก 3 เรื่องที่นำเสนอต่อศาลปกครองไปเนี่ยขณะนี้กระบวนการในการพิจารณาไปถึงไหนแล้วนะครับที่เสนอเรื่องไปคือเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็อยากจะทราบรายละเอียดตรงนี้นะครับ ในส่วนที่3ครับท่านประธานครับ กรณีที่บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์ หรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ ยื่นคำร้องว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งรัฐธรรมนูญนะครับผมเข้าใจว่าเป็นมาตรา 231 ในรัฐธรรมนูญมากกว่านะครับไม่อ่านในพรบประกอบรัฐธรรมนูญแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข้อความเดียวกัน อันนี้ท่านได้รับเรื่องร้องเรียนมา 62 เรื่อง แล้วก็พิจารณาแล้วไม่รับ ที่จะยื่นต่อไปทั้งหมดเลย คือ 62 เรื่อง ผมได้คิดว่า 62 เรื่องเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าอยากจะทราบในรายละเอียดจริงๆครับว่ามันเป็นยังไงยื่นแล้วเนี่ยถ้าจะให้รับจะต้องทำยังไง มันมีกระบวนการในการพิจารณายังไงบ้างถึงไม่รับเรื่องพวกนี้เลย 62 เรื่องนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อยากจะนำเรียนนะครับว่า ทางเราเองก็อยากจะทราบเรื่องพวกนี้จริงๆครับว่า ในกระบวนการในการทำงานมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนในการที่จะช่วยกันผลักดันในส่วนนี้ได้ยังไงนะครับ ในส่วนที่2ครับ ผมเข้าใจว่าในส่วนที่2เนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงกับ รัฐธรรมนูญมาตรา 213 นะครับรัฐธรรมนูญ210มาตรา 213 เนี่ย มันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทาง ผู้ตรวจการแผ่นดินได้เคยยื่นเรื่องต่างๆไว้กับทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็คือที่เขียนไว้เนี่ย มาตรา 213 บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์ หรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อมีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไข ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้นะครับ มันมีกระบวนการในการพิจารณาหลายๆเรื่อง แล้วก็ในกรณีนี้ผมเข้าใจว่ามันขึ้นสู่กระบวนการของศาลยุติธรรมก็มีแล้วในขณะนี้ว่า ในกรณีอย่างเงี้ย ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้เสียหายหรือไม่เป็นผู้เสียหาย ตรงนี้เราจะวินิจฉัยตรงนี้ในการที่จะนำเรื่องพวกนี้ไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรผมเข้าใจว่า ผมพูดในยะนี้ท่านคงเข้าใจในประเด็นที่ผมกำลังพูดนะครับว่ามันมีเรื่องที่ไปฟ้องร้องคดีกันในขณะนี้ว่าเราจะดำเนินการในเรื่องนี้ชี้แจงอย่างไรต่อไปนะครับ ในประเด็นสุดท้ายครับเร็วๆนะครับผมมาพูดถึงปัญหาอุปสรรค ของท่านนะครับที่ท่านนำเรียนเสนอมา ว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นนี่นะครับ ที่ท่านเสนอแนะมาท่านจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินการของท่านที่จะดำเนินการในเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับในข้อที่1นะครับด้านการดำเนินการตามหน้าที่ เรื่องร้องเรียนละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2560 มาตรา 213 เนี่ยนะครับมีปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะดังนี้ก็คือ 1. ปัญหาความไม่ชัดเจนและการตีความตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2561 ข้อที่ 2 ปัญหาเนื้อหาของกฎหมายไม่ครอบคลุมคือกรณีร้องเรียนเรื่องที่ไม่เป็นสาระสำคัญไม่ได้บัญญัติให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยุติเรื่องร้องเรียนในลักษณะดังกล่าวไว้ 3. ปัญหาการกำหนดระยะเวลาอันเป็นเงื่อนไขในการฟ้องร้องคดีตามมาตรา 48 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญปี 2561 นี่นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านว่าตั้งแต่หน้า 20 หน้า 21 นะครับหน้า 22 นะครับจะได้เร็วนะครับหน้า 22 หน้า 23 นะครับผมอ่านมาก็คือปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมอ่านแล้วเนี่ย ผมดู ยังไม่มีข้อเสนอแนะที่เป็นแนวทางที่ท่านจะย่องเขียนกลับมาว่าจะเสนอแนะให้ทางสภาเองนะครับจะช่วยเหลือท่านในการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ท่านเขียนมาใน3หน้าเนี่ยที่ผมอ่านดูนะครับขออนุญาตท่านว่า ชื่นชมการทำงานที่ผ่านมานะครับอย่างที่ท่านนำเรียนไปแต่ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ท่านเขียนมา3หน้ากระดาษเนี่ยจะมีแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงยังไงเราจะมีบทบาทในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนท่านในการทำงานในเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับขอกราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป